สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 กุมภา นะครับ 2567 นะครับ วันนี้ องค์เกล้านางนีองค์แม่องค์ที่หนึ่งวันนี้ออกลูกอีกแล้วนะครับ องค์สีออกสีน้ำตาล เข้มๆหน่อยหนึ่งนะครับจะออกองค์หนึ่งครับเนี่ยองค์ลูกเขากำลังดันมาไอ้กลุ่มนี้จะเป็นที่ว่าองค์ลูกที่เขาเคยออกมาแล้วเป็นปีตอนนี้ก็เส้นผมของแม่เขาก็กำลัง ปิดคุมรูที่ลูกเขาออกมานะครับต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งเป็นปีนะครับกว่าจะปิดคลุมหมดนะครับตอนนี้จะมีอีกบางส่วนนะครับก็จะ มีองค์ลูกออกมาอีกนะครับเราจะต้องทำคลอดเขาโดยการดึงออกมานะครับ นี่ ดึงออกมาแบบนี้ครับ จะปล่อยให้เขาออกมาเองนะมันต้องใช้เวลานาน หลายๆปีเลยครับเพราะเขาดันมานิดเดียวเราจะต้องทำคลอดเหมือนคนนะครับ นี่ออกมาแล้วครับ หนึ่งองค์อันนี้จะองค์แม่องค์ที่หนึ่งนะครับเราก็เอามาใส่พาน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใช้มันจะมีเคสโดยใช้ เม็ดข้าวเหนียวนะครับใส่เข้าไปมันเป็นเคสแล้วเอามือลูบๆทุกวัน แล้วก็เส้นผมเขาก็จะมาปิด ตรงรูที่แม่ตรงลูกที่เขาออกนะครับ อันนี้ส่วนองค์แม่สีดำนะครับ องค์ที่สองลูกเขาก็จะออกมาตรงนี้เราก็จะ ดึงเขาออกมานะครับ ได้มาแล้วครับอันนี้ องค์แม่องค์ที่สองสีดำ เราก็ใส่ลงไปในพาน แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง องค์สีดำนี่ลูกเขาจะออก3องค์นะครับ ด้านนี้ อีก2องค์ สององค์ตรงนี้เขาจะดันออกมา ดันตัวออกมาตรงนี้ครับนะเราจะต้องดึงเขาออกมา นี่ครับ องค์ที่สองขององค์สีดำ แล้วก็เอามาใส่พานไว้ นะครับ ใส่พานไว้เนี่ย อันนี้ องค์ที่สามครับในองค์ที่สาม ขององค์แม่เขาออกมาแล้วครับลูก นี่ครับ ออกมาแล้ว อันนี้องค์ที่3เขาองค์แม่สีทองเขาก็จะออกเนี่ยด้านนี้จะออกสององค์ลูกเขานะครับ เราก็จะดึงเขาออกมา นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งองค์ เราใส่พาน อันนี้องค์ที่สองครับเนี่ย นี่ครับ ได้ออกมาแล้ว ใส่พานแล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีออกมาอีกองค์หนึ่งเหมือนกันครับชุดนี้ นี่ครับ นี่เขาจะดันออกมาตรงนี้มันจะเป็นรู รอยนูนๆขึ้นมาลูกเขาจะดันออกมา ได้แล้วครับได้แล้ว อันนี้องค์ที่3นะครับ นี่ครับ ก็ได้ทั้งหมด7องค์จากองค์แม่3องค์ที่องค์ลูกเขาออกแล้วเราก็จะไปแช่น้ำมันมะกอก นะครับ จะเลี้ยงเขาด้วยน้ำมันมะกอกนะครับ อันนี้ก็คือองค์ลูกที่เลี้ยงมาประมาณ10ปีมันก็จะใหญ่เข้าไข่เป็ดเบอร์1นะครับ เขาจะมีลายสีแล้วแต่เขาจะออก นะครับพอโตขึ้นมาสีเขาก็จะเปลี่ยน นี่ครับเนี่ย องค์ลูก อันนี้ก็มีครับเนี่ย ที่กำลังเลี้ยงไว้อันนี้3ปี3ปีที่เลี้ยงไว้ นะครับอันนี้สีทอง ถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่แปลกครับเก้านางนี เขาจะออกลูกได้ถ้าเป็นของแท้นะครับ แต่ถ้าออกลูกไม่ได้เขาเรียกว่าผมผีผูกมันจะต่างกัน นะครับมันเป็นเครื่องรางที่เกิดจากตัวคนที่แปลกมากนะครับ ถ้าเราเช็คด้วยฌานเราจะเห็นเทพเทวาสถิตอยู่ข้างในเป็นเครื่องรางชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวกับทางด้านโชคลาภ เสน่ห์นะครับแล้วนอกนั้นเขาก็จะครอบจักรวาลหมดคงกระพันมหาอุดได้หมดนะครับ แต่ว่า เขาก็จะช่วยเราไม่เกินกำลังบุญของเรานะครับ มันเป็น ธาตุกายสิทธิ์ที่แปลกครับถึงเอามาให้ชมแปลกมากครับ ไม่เคยได้เห็นแล้วครับผมก็ยังเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับก็เลยได้บูชาเข้ามาเก็บไว้นะครับ เป็นของเจ้าหญิงในสมัยรัฐปัตตานีอายุ200 กว่าปีแล้วครับ เขาเลี้ยงมาก็อายุเท่าคนเลยครับ70-80 ปีเนี่ยก็จะเท่าองค์แม่เท่า จานข้าวขนาด9 นิ้วครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ